สวัสดีค่ะ ช่อง Moon Dragon นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่น pick a card กันนะคะ ว่าเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณเนี่ยช่วยเหลือไหมหรืออยากจะบอกอะไรกับตัวเจ้าของบ้านหรือว่าตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์บ้านส่วนตัว หรือว่ามีแค่ที่ดินอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ได้สร้างบ้าน ตรงนี้เนี่ยเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่ออะไรถึงคุณบ้างนะคะ ให้หลับตาแล้วนึกเลข 1 2 3 เลขไหนขึ้นมาเด่นชัดที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ให้เลือกกองไพ่นั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่1นะคะ เป็นหมายเลขแรกนะคะ จะได้คำตอบว่าอย่างไร เป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้า ขออีกใบหนึ่งค่ะ นางฟ้ากับทางเลือกนะคะ ทางแยก เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย ท่านไกด์ไลน์ทางเลือกหรือทางแยก หรือว่าหนทางในชีวิตของคุณแล้วนะคะ บางครั้งบางทีอาจจะมีความคิดขึ้นมาว่าอยากจะทำอะไร อยากจะเลือกอะไร หรือบางคนนั่งอยู่เฉยๆได้กลิ่นกับข้าวที่แบบตัวเองก็ไม่ได้นึกอยากจะกินนะคะ อันนั้นอ่ะมันคือเหมือนกับเป็นสิ่งที่ท่านดลจิตดลใจมาอีกทีนึงว่าอยากกินอันนู้นอยากกินอันนี้ หรือว่าอยากให้คุณไปทำงานนู้นสิ อยากให้คุณไปเที่ยวที่นี่สิ เพราะบางทีมันอาจจะมีโชคลาภหรือมันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยที่ทำให้คุณเนี่ยได้มีจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะเดินทางไปต่อในหนทางของจิตวิญญาณ หรือว่าเป็นหนทางที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกหรือทางธรรมก็ตามนะคะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของคุณ ว่าคุณอยากจะทำอะไร คุณบอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณได้ตลอดนะคะ แล้วท่านเนี่ยจะดลจิตดลใจให้คุณได้เก็บจิ๊กซอว์หรือชิ้นส่วนขนมปังที่ทำให้คุณเนี่ยได้ไปถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หมายเลขที่2ค่ะ หมายเลขที่2เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณ อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ หมายเลขที่2ค่ะ ใบแรกเป็น U-turn นะคะ ใบที่2เป็นแหวนเพชร ตัวนี้นะคะ แหวนเพชรกับ U-turn นั่นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้เลือกลงไปแล้วเนี่ย มันอาจจะผิดพลาดก็ได้นะคะ หรือบางสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะลงมือทำเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกต้องเสมอไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยให้คุณย้อนกลับมาคิดสักนิดนึงนะคะว่ามันมีส่วนไหนที่ผิดพลาดอยู่หรือเปล่า หรือว่าทางเลือกอีกทางนึงที่คุณมีเนี่ยมันดีกว่านี้หรือเปล่านะคะ ท่านให้ฉุกคิดก่อนที่จะลงมือทำนะคะ อันนี้คือเจ้าที่เจ้าทางเตือนแล้วนะ หรือถึงแม้ว่าคุณจะลงทุนหรือจะไปไหนก็ตามนะคะ ให้คิดก่อนนะคะว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีอะไรที่จะต้องแก้ไขก่อนที่จะไปไหม หรือว่ามีอะไรที่จะต้องทำอีกไหมนะคะ เพิ่มเติม มันอาจจะยังไม่สุดตอนนี้ อย่าเพิ่งลงมือทำอะไรโดยพลการ ให้คิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะลงมือทำนะคะ จะเกิดผลดีมากกว่านี้นะคะ ส่วนท่านที่เลือกหมายเลขที่3นะคะ ที่ปิ้งขึ้นมาในหัวคุณนะคะ เจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่ออะไรนะคะ เป็นตาชั่งค่ะ เป็นขนมเค้กนะคะ ขนมเค้กกับตาชั่งเนี่ยหมายถึงส่วนแบ่งนะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยได้มอบบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านสักเท่าไหร่นะคะ หรือบางทีเนี่ยก็ให้แหละ แต่ว่า ความตั้งใจหรือว่าเป็นการที่เราจะส่งบุญให้ คือเราต้องแบบรวบรวมกำลังจิตกำลังใจให้เยอะพอสมควรนะคะ บุญถึงจะส่งไปเต็มๆ เหมือนตอนเราเล่นรำสงกรานต์ใช่ไหม เราจะใช้ปืนปิดปิดปิดมันก็ไม่เต็มที่ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ขันศาสตร์ไป อย่างเงี้ยเหมือนกัน การทำบุญการอุทิศบุญนะคะ คุณต้องมีความตั้งจิตให้มั่นก่อนที่คุณจะอุทิศบุญให้ใครก็ตาม เมื่อเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณบอกมาแล้วว่าตอนนี้ยังได้แค่ส่วนเล็กส่วนน้อยอยู่เลย ถึงใบนี้จะเป็นส่วนแบ่ง แต่ใบนี้ก็ยังเป็นตาชั่งนะคะ นั่นก็หมายความว่ายังได้ไม่เต็มที่ค่ะ สิ่งที่คุณขออาจจะได้หรือไม่ได้แล้วแต่ ที่เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณจะพิจารณานะคะ ว่าจะให้หรือไม่ให้ แต่อีกในหนึ่งก็คือท่านได้รับรู้แล้วว่าคุณได้ทำบุญ และคุณได้อุทิศบุญให้ท่าน ท่านเข้าใจ ท่านรู้ ท่านทราบ ท่านได้รับด้วยนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยท่านอยากจะบอกว่าขอให้คุณเนี่ยให้ตั้งจิตให้มั่นมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหม เพื่อที่ว่าแทนที่ท่านจะได้เต็มๆในตอนที่คุณอุทิศให้เนี่ย มันกลายเป็นว่าท่านได้รับไม่เต็มนะคะ ได้รับแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นะตอนต่อจากนี้ไปเนี่ยชาวกองที่3ก็ได้รู้แล้วคราวหน้าเนี่ยจะได้อุทิศบุญ แล้วก็ตั้งจิตตั้งใจโมทนาบุญนะคะ สำหรับการโมทนาบุญใดๆก็ตามบนโลกออนไลน์ คุณสามารถอุทิศให้เจ้าที่เจ้าทางได้ทุกๆบุญเลยนะคะ คุณรับบุญมากเท่าไหร่ คุณก็ให้บุญท่านได้มากเท่านั้นนะคะ ถึงแม้แล้วมีอีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวกองที่3นอกจากเจ้าที่แล้วเนี่ย ก็ยังมีญาติของคุณที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ก็อยากจะขอบุญจากคุณด้วยเช่นกันนะคะ บางทีตอนคืนเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกแบบ หลับแต่รู้สึกแบบมันเหนื่อยมันเพลียหรือมันไม่เต็มที่ นั่นคือมีวิญญาณนะคะ มีดวงจิตดวงวิญญาณที่มาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากคุณ ขอให้คุณเนี่ยตั้งใจโมทนาบุญ ตั้งใจทำบุญ และตั้งใจอุทิศบุญนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานหรอก ขอให้คุณตั้งใจตรงนั้น เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้รับผลบุญเต็มที่นะคะ โอเค วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ